สวัสดีทุกคนนะครับ โอเคแต่ผมขออนุญาตย้อนกลับไปก่อน ต้องไปในด่านเดิมก่อน โอเค ผมขอเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่ง แม่ครั้งที่แล้วผมลืมเปลี่ยนสีได้ไง ทำไมชุดเหมือน ถ้าใส่สีส้มมันเหมือน lifeguard lifeguard construction เหรอ ไม่น่าใช่ ผิดผิดผิด ไม่ได้ของเราผมเป็นสีเขียวอันหล่ำอยู่แล้ว นี่เป็นเขียวออกเข้มหน่อยกับสีส้ม กับชุดส้มเลยชุดส้ม ส้มแบบค้ำๆหน่อย เออนั่นแหละ นี่แหละ สีกำลังดี ไป ต่อไปหน้าที่เรา probe 3โอ้โห acquisition rank 400 เลยเหรอ 400% เยี่ยมไปเลย ผมว่าผมเอาเป็น ผมฟึ่ง free bike ก่อนดีกว่า เพราะว่าผมต้องไปไวหน่อยหนึ่งด่านนี้ ปั๊ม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  โอเค เราทำอะไรที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ได้ก็ทำไปเลย โอเคเราก็ต้องเอา เอาดีกว่า เอาดังโคไปก่อน ด่านนี้ แต่รอบนี้เราเอาเป็นอะไรดี คิด 4บวกก็คือดีสุดแล้ว เออ เอางี้แหละ เอาเป็น GNM LS Monster Attack ในเมื่อไม่มีใครทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ เราก็ต้องทำให้สถานการณ์ดีขึ้นด้วยตัวเราเอง
This is worse than before.
This definitely doesn't look good.
ไป ดูไม่ดีแน่นอน
Are in greater danger than we are.
เป็นอันตรายมากกว่า
Destroy the monsters.
โอเค
Let's go.
จัดการนี่กัน โอเค ไป ดังโค ดังโค
Seen those before.
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะนั่นอ่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนอยู่แล้ว มันเลยคุณท่านมาเองคุณเจ้าผมคิดไปคิดมาแล้วผมว่าน่าจะเอาลูกซองมากกว่าฮะ ลืม
In case of emergency, civilians on.
โอเค ไม่เป็นไร นายเป็นทหารที่ดีมาก มาร่วมกับเราดีกว่า EDF ต้องการคนแบบนายนะ เราจะต้อนรับนายแบบเปิดเผยเลยจริงๆเป็นทหารที่สุดยอดนะ มันเป็นงานที่ดีที่สุดเลยด้วยซ้ำถ้ามันไม่มีสัตว์ประหลาดพวกนี้นะ <laughs> ถ้าไม่มีนะ
You don't move like any civilian I know.
คุณดูไม่เหมือนพลเรือนเลย แน่นอนนะ ผมเหมือนแค่ lifeguard ใช่ไหมไม่ใช่แล้ว <laughs> เหมือนเป็นแค่ผู้ช่วยชีวิตเฉยๆนี่เราจะทรี
Fighting threat shooting monsters!
เรากำลังเจอสัตว์ประหลาดยิง
Two of us got injured!
ใหญ่ เราบาดเจ็บ2คน บาดเจ็บ2นาย ผมเรียกว่า2คนแหละ บางทีผมพูดด้วยความเคยชินแบบ informal
The monsters are too strong!
โอเค สำหรับมาแข่งแกงเกิน ถอยก่อน โอเค โหลดดังโค
If you don't get tangled, there's nothing to fear.
แค่ถ้าอะไรไม่โดนใหญ่แล้วก็เขาไม่ได้เป็นไรหรอก อะไรอะตุ่ม แข่งปั๊มโอ้โห
This is the Strategic Intelligence Division.
โอเค แม่
Monsters we encountered
ศูนย์ข่าวกรองกลยุทธ์บอกมาอีกแล้ว
Alpha from now on. The ones
โอเค อือฟิว
Although the species beta monsters are
โอเคเลยปืนกลแล้ว
can unleash threats.
เหมือนสปีชีส์เหมือนสายพันธุ์เบต้ามันจะช้าจริง แต่ว่ามันปล่อยใยที่เป็นกรดออกมาอ่ะแย่จริง ผมติด <laughs> วู้ปืนกลใกล้พังแล้วใกล้พังแล้วนิดนึงพังแล้วโอเค ดีที่ว่าเมื่อก่อนมันใช่ระเบิดมือถ้าเป็นเมื่อก่อนระเบิดมือแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงอะว่าผมโดนตัวเองนั่น 100% มันก็โดนลุมเพื่อนเราอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหก็โดนลุมประชาทัณฑ์อย่างนั้นเลย ไม่นะทีมงานเราชิบแปงเราผมมีปืนไม่มีลูกซอง ผมจะช่วยคุณก็ไม่ค่อยได้ฮอตคือ damage เป็นหมื่นโอ้
Show me the enemy free location.
ทุกคนดูนั่นสินั่นเป็นยานบิน โอ้ครับไม่ก็เนสเกทีมงานเราไปหมดแล้วชิเป่งมันมาทำอะไรนี่อ้อยอ้อยเจ็บเจ็บเจ็บพอดีตัวสีเทามันนี่มันถึก ตัวสีเทามันถึกมาก มันถึกมากเหลือเกิน จุดเลย โอเคปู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 หอคือไม่โดน ส่งไป โอเคพอจะพลาด dialogue บางอันไปนะ เพราะว่าทีมงานผมล่วงหมดอะผมเองนี่คือผมเองก็พยายามแล้วจริง แต่ได้แค่นี้ป้าจริงจากการสับปะทั้งหมด
It's too difficult to destroy the large
อันตรายเกินที่จากการ
but at least you should wipe out the monster.
ยานบินขนาด ใหญ่ แต่น้อยนะได้จะจัดการสัตว์ประหลาดได้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมจัดการให้ reload
Monsters dead ahead of us.
สัตว์ประหลาดอยู่ข้างหน้าเราด้วย โชคดีจริงๆเลย แต่พูดผิด สัตว์ประหลาดมันอยู่ทั่วโลกเลยนะฮะ แม่ที่นี่ไม่ใช่แค่ที่นี่อย่างเดียวจริงๆอาจารย์สมารักษ์หมายถึงว่าโอ้แม่งเอ้ยโชคตัวจะเป็นอะไรกันอย่างงี้ไหมมันจะเอาโชคไม่ดีเลยจริงๆถ้าพูดตามความจริง
It's for military use, but it's a case of emergency now, so let's just turn a blind eye to it.
ผมแค่พูด แสลงนะจริงผมแค่แอบแย่เฉยแย่เฉยว่าเออโชคดีจริงๆเลยโชคดีตรงไหนไม่รู้ ไปแล้วจ้าเขาโชคดีงั้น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 เอียดโอเค 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8พังแล้ว <laughs> อะไรนะวอต ล้อเล่นปะเนี่ย ล้อเล่นใช่ไหม ยานบินพังแล้ว ไม่ต้องกลัวทีมงาน <laughs> มันถูกยิงร่วงแล้วเหรอ ก็ใช่เลยครับถูกต้อง ฮะดวงของเด็กใหม่กันเหรอหรือว่ามัน ไม่ต้องกลัวผม
No one's ever shot down a saucer before.
ไม่มีใครเคยยิงยานบินได้มาก่อนเลย
Was it a fluke?
มันเฟกฟุกกันเหรอแต่ก็ตาม
Either way, it's a big win for us.
มันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของเรา ก่อนนะ ไปเอาไงต่อ <laughs>
Civilian,
พอเลื่อน
I will definitely
รอบนี้ผมจะพาคุณไปที่ปลอดภัย
If there really is such a place.
ถ้ามีที่ปลอดภัยจริงนะ ปั๊ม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  เห็นไหมว่าพอดีผมเล่นเร็วไปมันก็เลยไม่มีบทพูดบางอัน นี่คือสมมติว่าถ้าผมเล่นไวสุดๆนะ โอเค ต่อไปก็คือEagle G2 ผมไม่รู้ว่า damage มันแรงพอหรือเปล่า แล้วก็เอามาใช้กับ เอางี้กันผมเน้นยิงระเบิดยานเลย <laughs> ยิงระเบิดยานรัวๆเลย ถ้าผมมีมุมนะประเด็นคือถ้าผมมีมุม ระเบิดก็เอาไปเคลียร์หลังตัวเองแล้วกันเนาะ เอาแค่ T444 พอ โอเคแล้วก็เอาเป็น ไม่ใช่เอาเป็นอันนี้Lightweight Protector เน้นการทำลายล้างอย่างรวดเร็วไม่มีอะไรมาก จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะแสดง dialogue ชุดนึงให้เห็นแล้วกันนะคือถ้าผมเล่นช้าแล้วคือปล่อยไปมันจะเป็นเหมือนปกติหรือเปล่าเดี๋ยวผมแสดงให้เห็นทีนึง ก็เลยผมต้องคงต้องพึ่งฟรีไวท์อยู่ดีฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องไวหน่อยนึง ผมจะพึ่งความไวอย่างเดียวในการจัดการพวกนี้
Flying saucers are dropping monsters!
แต่มีขนาดใจมันปล่อย
They can shoot threads!
สัตว์ประหลาดมา ไปยิงใจได้
Take out the monsters and protect the citizens!
แต่การสัตว์ประหลาดและปกป้องพลเรือน แต่ผมแสดง dialogue ให้ดูอีกทีหนึ่ง ศัตรูทุกตัวมาอยู่นี่หมดเลยเหรอ รู้สึกว่าสถานการณ์เป็นอย่างนี้หมดเลยทุกที่ กองทัพนะมันใหญ่มากขนาดนั้นเลยเหรอเรามีโอกาสเลย
Flying saucers that deploy monsters will be called teleportation ships from now on.
ยังมีขนาดใหญ่ตอน นี้ มัน ส่งสัตว์ประหลาดมาจะถูกเรียกว่า ยานบินเคลื่อนย้าย
Teleportation ships are armored with what are basically barriers.
ยานบินเคลื่อนย้าย
We cannot get a single attack in.
ย้ายเกาะบัน ไหนกับบาเลีย แต่ยิงจ่อไปไม่ได้เลย
Did you figure out how to shoot them down?
คุณหาวิธีจัดการไม่ได้ไหม
We're currently analyzing the data.
เรากำลังวิเคราะห์ข้อมูลอยู่ตอนนี้
Large flying saucers!
ยานบินขนาดใหญ่มาก เดี๋ยวกันไป มันเริ่มปล่อยสัตว์ประหลาดมาแล้วก็ เราจัดการได้ไม่หมดแน่นอน ไม่มีจัดการยานบินได้นี่เลยเหรอ ถ้าประกาศทำอะไรอยู่นี้ ไม่เป็นไรผมมี Eagle G2 อยู่ตรงนี้แล้ว เตรียมพร้อมยิงหน้า โอเคมาเลยครับท่านมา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  เปิดเนี่ยซะดีๆ เอา ตัดเดียวเลยเหรอ เราทำได้ เอาตัดเดียวเลย <laughs> เยี่ยมไปเลย คุณรู้จุดอ่อนของมันงั้นเหรอเนี่ย เดี๋ยวผมเล่นแบบช้าๆดูแล้วกันนะก็คือถ้าเราไม่รู้เรื่องเลยเลยแล้วก็เน้นยิงแบบจากการพวกนี้ไปเทียหย่อมสองหย่อมจะเป็นยังไง โอเคแต่ผมโยนนี่ไปก่อน
Well done, civilian.
เบลดอนสวิเลียน ผมมีอีโก้ก็เพียงพอแล้วสับผม เดี๋ยวผมจัดการลำนี้เสร็จก็จัดการลำนู้นต่อ
Vehicle.
Vehicle drop บางคนยิงยานล่วง พอเลยคนนั้นทำได้อีกแล้ว
Dropping monsters again! There's no end to this.
ไม่มีจุดจบแน่นอน
Something fast.
ถ้าไม่ได้ทำบางอย่างแล้วก็มันจะกลายเป็นเมือง มันจะกลายเป็นเมืองแห่งสัตว์ประหลาด
A civilian shot down a saucer!
ฮะพอเลยยิงจัดการ ยานมันไม่ใช่ฟลุกแล้วขนาดนี้ เขาคนนี้เป็นใครกัน
Does that civilian know how to take down a saucer?
เดี๋ยวนะพลเรือนคนนี้รู้วิธีจัดการยานอย่างนั้นเหรอ
If they do,
ถ้าเขารู้จริงๆ
the course of the war.
เราสามารถเปลี่ยนเป็นทางของสงครามได้เลยเนี่ย เราสามารถพลิกสถานการณ์ได้เลยฮะถ้าเราจัดการได้ แล้วการให้เขามาร่วมกับทีมเรา อาจจะให้เขาอยู่ตำแหน่งดีๆเลยก็ได้ แน่นอนเลย แหมพลเรือนคนนี้นี่คือเป็น นักต่อสู้ที่ดีเลย ผมแพ้ที่บอกแพ้แล้วอยู่หลังเขา
Flying saucers!
ใหญ่มีขนาดใหญ่มาก ขอแค่มุมยิงก็พอ แค่มุมยิงนิดนึงก็พอ ผมขอมุมยิงสวยๆนิดเดียวพอครับผมไม่เอาอะไรมาก
We now know how to shoot down large saucers.
แค่รู้วิธีจัดการยานบินขนาดใหญ่ แล้ว
This will change the course of the war, and it's all thanks to that civilian.
อันนี้จะเปลี่ยน ทางของสงครามได้ เลย ต้องขอบคุณพลเรือนคนนั้น
Look! Somebody downed a saucer!
โอเค คนยิงยานพังแล้ว โอเคขอมุมเอ้ยไม่โดน อันนึง
That civilian is to be enlisted.
พอเรียกคันนี้แล้วก็พนันจะต้อง
That's an order.
เข้ามาร่วมกับเราแน่นอนนี่คือคำสั่งเลยนะโอ้โห
They shot down a saucer!
เออ <laughs> พังหมดเกลี้ยงเลย
Contacted her and said to run. She should be safe.
ยิงทำลายทุกลำเลย <laughs> ไม่ทันได้ปล่อยเราก็ท่านขนาดนี้ Ranger ของเรานี่คือยิงทำลายทุกลำทิ้ง เขาบอกเจ้าสุภาชการบอกเลยนะเมื่อกี้ว่าคนนี้จะต้องมาเข้าร่วมทหารเดี๋ยวนี้เลยนี่เป็นคำสั่ง <laughs> เขาถึงขั้นให้คำสั่งเลยอ่ะ
So they've got reinforcements.
โอเค มันมีกำลังเสริม
I wonder how big their force really is.
อย่าลืมไปกันว่าไอ้กำลังมันแย่ขนาดไหนจริงๆแล้วพอบอกถึงขั้นที่ว่าเลยนะ เขาให้คำสั่งเลยว่าคนคนนี้ต้องมาร่วมกองทัพเราโดยทันที ไม่มีข้อโต้แย้ง
This is a war situation report. Looking at the big picture, we have the upper hand.
เรา have upper hand จริงเหรอ
Although aliens keep dropping monsters, the EDF has exterminated more than half of them, suppressing the threat from the enemy successfully.
จริง โอเคเก็บกวาดกลับภัยได้
Furthermore, the EDF has announced the development of a new weapon, which will be able to turn the tides of war.
ชื บมอไซค์ ขับรัวๆเดี๋ยวผมไป
The new weapon will be completed in 2 months and will be deployed in all areas in 4 months.
ฟาร์มทีนึงก่อน ปัญหานี้คือมัน drop ของเยอะ มากจริงถ้าผมไม่ได้จัดการพวกนี้นะ
It will be able to destroy large flying saucers,
มันสามารถ กลุ่ม ของจานเอเลี่ยนได้
so it will give us a chance to defeat the alien armada.
เพื่อให้โอกาสเราในการจัดการกองทัพของนี่
No one else can, you know that?
แม่แต่ทำเป็นสิ่งบางอย่างที่คนอื่นทำไม่ได้ นายได้เป็นคนดังแน่นอน
That's the safest option.
แหมนายต้องเข้าเป็นทหาร <laughs> นั่นแหละทาง ปลอดภัยสุด
From now on, you will be part of the EDF.
คนจะเป็นส่วนหนึ่งของ EDF แน่นอน <laughs> Take no for answer เออดีจริง
We won't take no for an answer.
ได้เข้าร่วม EDF แบบทันใจแล้วนี่จริง ความจริงคือข้าพเจ้าใช่ว่าอะไรเราอยู่ EDF อยู่แล้วอะ <laughs> โอ้เคปเลอร์ F เยี่ยมเลยบลูเจ โอเคเดี๋ยวผมขอไปทำคลิปตัวนี้เสริมหน่อยนะแป๊บนึงเดี๋ยวผมกลับมานะ โอ้ในเมื่อมันสั้นไปแล้วไม่เป็นไรแต่ผมจะคลิปเสริมแล้วกันถือว่าเป็นคลิปอันนี้ที่ว่าผมเองทำลายไม่ได้สักลำ เอาเคปเลอร์มา เราเน้นยิงคุ้มกันเพื่อนอย่างเดียว สมมติว่าเราทำลายไม่ได้สักลำนะโอเค เดี๋ยวนะ มันคงจะเป็น dialogue ปกติแน่นอนเลยให้ผมเดา โอเคแต่ผมต้องเคลียร์พวกนี้ให้ไวเหมือนกัน ไม่งั้นเราผมลำบากแน่นอน โอเคspreading calamity
The Lord's flying saucers are dropping monsters!
โอเคมัน drop สับประหลาดมาเพิ่ม
They can shoot threads!
มันยิงใหญ่ได้
Try to take out the monsters and protect the citizens!
โอเคสักว่าแต่ผมถือว่าเดี๋ยวผมข้ามตรงนี้ให้เลยแล้วกันนะ ข้ามไปตรงที่ว่าผมเองว่ามี dialogue ตรงไหนเพิ่มบ้าง
Be quick about it. If we don't
โอเคแล้วหน่อยถ้าเราไม่รีบทำอะไรบางอย่างแล้วก็ เราก็จะเหนื่อยล้ากันหมดจนเราสู้ต่อไม่ไหว
Force is preparing a new type of aircraft now.
ตอนนี้ทัพอากาศกำลังเตรียมยานบินแบบใหม่แล้ว
Does that mean
ยานบินแบบใหม่งั้นเหรอเครื่องบินใหม่เหรอ
to destroy the teleportation ships?
แสดงว่ามีทางวิธีจัดการยานพวกนี้ได้ใช่ไหมแน่นอน
It will take some time.
แต่มันต้องใช้เวลาหน่อย
How long will it take?
นานแค่ไหน
About 2 months.
2 เดือน
So that means it'll be to our disadvantage for the next 2 months.
แล้วก็หมายความว่าเราคงจะ เสียเปรียบไปอีก2 เดือนสินะ ก็อย่างนั้นแหละ
All we can do now is defeat the monsters and prevent more damage.
สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือจัดการสัตว์ประหลาดไป ลดความเสียหายพวกนี้ โอเค อันนี้คือผมสมมติว่าผมเอง ไม่จัดการยานเลย
Outside! Do something!
โอเค ไม่ต้องกลัวทุกท่าน ผมเองจะช่วยจัดการสัตว์ประหลาดให้ก็พอ ผมช่วยพวกคุณได้ดีสุดแค่นี้แหละจริง
Vehicle, drop.
ปั๊ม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 
They're dropping monsters again!
มันไปสัตว์ประหลาดอีกแล้ว
No end to this. If we don't come up with
ตอนไม่ทำสักอย่างแล้วก็
we'll become a monster
มันก็กลายเป็นศูนย์แจกจ่ายพวกนี้แน่นอนแจกจ่ายพวกสัตว์ประหลาด แล้วก็ไม่ไหวแน่นอน ทุกคนตายหมดแน่นอน ใจเย็นเด้อใจเย็นอย่าใจร้อนทุกท่าน
I don't think we can hold them off long enough for the
ผมไม่คิดว่าเราจะทนไหวเนี่ยจนก
flying saucers!
ว่ากองทัพอากาศจะสามารถ หาวิธีจัดการการพนันได้อะ นี่คือเรายังพึ่งทัพอากาศอยู่
Is the whole world like this now?
ตอนนี้ทั่วโลกเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ
The end of the world is coming!
ถูกต้อง
I can't believe it's really happening.
จบของโลกนี้มาแล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันเป็นอย่างนี้จริง
We will be okay after we defeat the monsters.
เฮ้ยทนไว้ก่อน เราก็ไม่เป็นไรนอนถ้าเราจัดการสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้ โอ้ยโอเค รถ
Hold on, buddy! I contacted her and said to run.
โอเคผมบอกเธอคนนั้นบอกให้หนีไปแล้วเธอคนนั้นน่าจะไม่เป็นไร
She should be safe.
โอเค โอ้เก็บของเก็บกล่องเก็บกล่อง มัน drop เยอะมากจริงผมบอกเลยนะนี่คือผมไม่ยิงยานเลย
Incoming large flying saucers!
เจอจะบินขนาดใหญ่ โอ้บอย โอเคขณะนี้คือมันลดเคปเลอร์ผมปิวไปนู่นละมันถึงจุดจบของโลกนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ มนุษยชาติต้องสูญพันธุ์แน่นอน ไม่ต้องกลัวฮะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมคอยช่วยพวกคุณเอง
There are far more monsters than we can handle.
มีสัตว์ประหลาดเยอะมากกว่าที่เราจัดการ ได้
At this rate, it's only a matter of time till our society collapses.
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ มันขึ้นอยู่กับ เวลาแล้ว ก่ อนที่ สังคมศาสตร์เราจะ นะพังทลายกันหมด
Someone just saw monsters! Where should we evacuate?
แต่คนเห็นสัตว์ประหลาด เราหนีไปไหนดีผมรู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วมัน dialogue เดียวกันกับของที่เราเจอใน EDF 5 นั่นแหละ
Monsters are coming! Save us!
สัตว์ประหลาดมาแล้วช่วยเราที
Evolved alien ships detected over the ocean.
โอ้ แต่พบยานพัฒนาได้ของศัตรูมันอยู่เดี๋ยวมหาสมุทร
Large
So they've got reinforcements.
จำนวนเยอะมาก มันมีกำลังเสริมด้วยอย่างนั้นเหรอ
How big their force really is.
โอ้ ผมเริ่มจะคิดแล้วสิว่ากำลังมันใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ก็นะคุณไม่ได้ไปต้องคิดหรอกจริงเพราะเดี๋ยวคุณจะเห็นกันเอง
This is a war situation report.
โอเคนี่แหละครับสถานการณ์การรบ
Looking at the big picture, we have the upper hand.
จากภาพรวมแล้วเราได้เปรียบ
Although aliens keep dropping monsters, the EDF has exterminated more than half of them,
ถึงแม้ว่าเอเลี่ยนมันจะปล่อยสัตว์ ประหลาดมาเรื่อยๆ แต่ EDF ก็ สามารถจัดการได้มากกว่าครึ่งหนึ่ง
suppressing the threat from the enemy successfully.
สามารถเก็บก
Furthermore, the EDF has announced the development of a new weapon, which will be able to turn the tides of war.
วาดภัยได้มากกว่าครึ่ง ตอน นี้ EDF ได้ประกาศ แล้ว ว่าเขาจะ พัฒนาเครื่องบิน รุ่นใหม่ที่สามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์สงครามได้
The new weapon will be completed in 2 months
อาวุธนี้ จะเสร็จสิ้นในอีก
and will be deployed in all areas in 4 months.
2 เดือน และจะถูกปล่อยในพื้นที่ใน
It will be able to destroy large flying saucers, so it will give us a chance to defeat the alien armada.
6 เดือน ที่สามารถจัดการยานขนาดใหญ่ได้ ที่สามารถให้โอกาสเรา ในการจัดการกับกองยานของศัตรู ก่อนนะว้ายเจ็บเจ็บเจ็บ ประเด็นขนาดนี้เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน ประเด็นเดี๋ยวพึ่งฮะถ้าผมลงตอนนี้ก็ จบเลย โอเคผมต้องกินเข้าไปก่อนกินเข้าไปกินเข้าไป โอ้ยเจ็บ ประเด็นกินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปก่อน เดี๋ยวผมไม่มีแล้วผมไม่มีแล้วเดี๋ยวผมไม่มีแล้ว โอ้ชุดอ่า เรียบร้อย แค่ พลเรือน นายนี่แข็งแกร่งแล้วก็ กล้าหาญกว่าทุกคนนายรู้ใช่ไหมต้องทำอะไร เมื่อทั่วโลกกลายเป็นสนามรบ สิ่งที่เราทำได้ก็คือต่อสู้ น่อเขาไม่ได้ชวนเราเข้า EFNT นะอย่างนี้นี่เองครับถ้าคือประมาณว่าถ้าเราไม่ได้แบบ จัดการยานได้แบบสักลำหนึ่งแล้วก็เราก็น่าจะอย่างนี้นะมั้งแต่ผมลองจัดการได้แค่ลำหนึ่งดูซิว่าเป็นไง Master Air Raider โอเคได้1,000แล้ว Air Raider ตัว มาแต่ผมลองใส่กรณีนี้ขึ้นมาดูนะ เป็นกรณีที่ว่า ผมจัดการยานได้แค่ลำเดียว
The large flying saucers are dropping monsters!
โอเค
They can shoot threads!
ปิ้ว โดนเพื่อน
Take out the monsters and protect the citizens!
<laughs> โดนพลเรือน พอดี monster ไม่ได้จัดการพลเรือนนะแต่ผมจัดการพลเรือน โอเคสายการเป็นอย่างนี้แทบทุกที่เลย
The large flying saucers that deploy monsters will be called teleportation ships from now on. Teleportation ships are armored with what are basically barriers. We cannot get a single attack in.
ยิงจ่อไปไม่ได้เลยแต่น้อย
Did you figure out how to shoot them down?
หาวิธีจัดการได้ไหม
We're currently analyzing the data.
กำลังวิเคราะห์ข้อมูลอยู่ เพราะเขายิงลงได้กับว่า
What exactly do they want?
เพราะมันต้องการอะไรกันเนี่ย
Large flying saucers!
ยานบิน
Too many of them.
เดี๋ยวกันไป
Start deploying monsters.
ถ้ามันปล่อยมาอย่างนี้แล้วก็
Kill them all.
เราจัดการได้ไปหมดแน่นอน
There's no way to take down
ไม่มีทางจัดการยานบินนี่เลยเหรอ ก็มีแน่นอนนะไม่ต้องกลัว ทัพอากาศทำแมวอะไรอยู่ ทัพอากาศก็ทำหน้าที่ของทัพอากาศไง เออ เขาอยู่บนอากาศ โอเค ปิ้วปิ้ว โอเค ไอ้นั่นทำอะไรเราเนี่ย เก็บกวาดแล้วแน่นอนแน่นอนละ 100% เราจัดการยานได้ สวยงาม เขารู้จุดอ่อนของนี่งั้นเหรอ โอเค
Thanks to the powered exosuit.
ลองมาดูหน่อยว่าถ้าผมยิงแค่ลำเดียวมันจะเป็นยังไง โอเค
You did something no one else could, you know that? You're a celebrity at this point. Enlist. That's the safest option.
From now on, you will be part of the EDF. We won't take no for an answer.
จริงๆแล้วก็จากที่ผมบอกแหละ ปั๊มปั๊มโอเคแต่ผมไม่ได้มาสองรอบคือ พวกคุณแค่จัดการยานลำเดียวก็เพียงพอฮะจริง แค่ยานลำเดียวก็จะมากก็มากพอให้ศูนย์บัญชาการบอกว่า ผมจะดึงคุณเข้ามาโดยทันทีไม่เอาโน <laughs> โอเค ประมาณนี้แหละฮะโอเค ก็ผมได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง โอเค ขอให้คนโชคดีครับผมเจอกันใน part ต่อไป Death Race 2 สำหรับวันนี้สวัสดีฮะ บ๊ายบาย ปิ๊วปิ้วเราใส่ชุดละเยี่ยม